สวัสดีเพื่อนๆผู้รักรถไฟทุกท่านนะครับวันนี้ผมก็มาอยู่ที่สะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับผม ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดกาญจนบุรีที่โด่งดังนะครับ ช่วงนี้เขาก็กำลังมีการจัดงานนะครับ เป็นงานประจำปีของจังหวัดกาญจนบุรี ก็คืองานสัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแควนะนี่นะ ก็จะเห็นนี่นะอัฒจันทร์เก้าอี้นะครับ แล้วก็ฉากการแสดงต่างๆ นะครับ วันนี้ผมมากับขบวนรถธรรมดาที่สองห้าเจ็ด ธนบุรีน้ำตกนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ จะมาดูขบวนสองห้าเจ็ด ข้ามสะพานข้ามแม่น้ำแควกันนะ ตอนนี้ขบวนรถก็จอดอยู่นะครับผม แต่พอดีผมลงรถแล้วก็รีบวิ่งมาดักก่อนเลยนะ เพื่อเราจะได้ทันรถไฟกันนะครับ แล้วก็ดูบรรยากาศโดยรอบนะ นี่บรรยากาศดีมากนะครับ แต่ตรงนี้ก็จะมีร้านอาหารนะเนี่ย นะครับตอนนี้เขาก็ เริ่มให้ผู้คนหลบกันแล้วนะ ครับแล้วก็ได้ยินเสียงหวีดของขบวนสองห้าเจ็ดแล้วนะครับผมก็เป็นสัญญาณว่าตอนนี้ขบวนรถกำลังจะเคลื่อนตัวออกจาก ที่หยุดรถสะพานแควใหญ่ หรือสะพานข้ามแม่น้ำแควนะ แล้วก็จะมาดูกันนะ แล้วก็เป็นมุมมองที่สวยงามนะครับ รถไฟผ่านสะพาน ขับมาแล้วนะครับเป็น Alsthom นะครับผม ค่อยๆเคลื่อนออกมาแล้วนะครับ หมายเลขสี่สองหนึ่งหนึ่งเครื่องเพลสติ๊กนะเป็นเครื่องเดิม มาแล้วครับ มือผมก็อาจจะสั่นๆหน่อยนะครับผมเพราะว่าเมื่อกี้รีบวิ่งมานะ ยังไงถ้าสั่นก็ขออภัยนะ มาดูบรรยากาศกันนะครับ ขบวนรถธรรมดาที่สองห้าเจ็ด ธนบุรีน้ำตกนะครับ ไปแล้วนะ แล้วก็มีความยาวใช้ได้นะครับผม แต่ด้านหน้าก็ บนสะพานนะครับผมก็มีนักท่องเที่ยวอยู่จำนวนหนึ่งนะที่ยืนหลบรถไฟนะครับแล้วก็ถ่ายรูปคู่กับรถไฟนะ แล้วก็พูดถึงกาญจนบุรีเนี่ย ก็คงไม่มีใครที่ไม่รู้จักสะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับ ก็เป็นสถานที่ที่สำคัญทางประวัติศาสตร์นะ ครับก็ค่อยๆเคลื่อนไปอย่างช้าๆนะ วันนี้ถือโอกาสมาเที่ยวนะครับแล้วก็ มาถ่ายรถไฟให้เพื่อนๆได้ชม ดูนักท่องเที่ยวนะครับนี่นะ หัวรถจักร Alsthom นะครับก็อยู่ฝั่งเขาปูนแล้วนะครับตอนนี้ แล้วก็ค่อยๆชมนะครับ เนี่ยก็มีผู้คนเดินมาถ่ายรูปนะครับผม ครับขบวนรถไปแล้วนะ ฝั่งตรงข้ามก็เป็นธรรมชาติสวยงามนะครับผมมีต้นไม้มีภูเขานะ สำหรับงานสะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับผมก็จะจัดในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนถึงต้นเดือนธันวาคมของทุกปีนะครับใครมีโอกาสก็ลองมาเที่ยวนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมแล้วก็ติดตามนะครับ สวัสดีครับ